ครับสำหรับคนที่ยังเข้าฟังเครื่องของเราไม่เป็นนะครับ วิธีแรกคือล็อกอินเข้า Facebook หรือ Twitter นะครับ ที่จะล็อกอินเข้า Facebook นะครับ เมื่อเราใส่ชื่อและ password ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ให้พิมพ์ชื่อ เครื่องของดีเจลงไปนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะจอยเข้ามาห้องของดีเจได้แล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ตัวของผมชื่อตรงนี้นะครับ เราก็จะมีลูกเล่นต่างๆ เช่นการเป็นตัวละครนะครับ ส่วนเวลาจะขอเพลงนะครับ เราขอได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ นะครับ ใช้ดีเจก็จะเห็นและดีเจก็จะเปิดเพลงให้นะครับ เพลงก็จะแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ